ครับผมวันนี้จะเป็นวิดีโอไกด์การใช้งานเบื้องต้นนะครับผม อันดับแรกก็คือมันจะเป็นหน้าล็อกอินแบบนี้ก่อนนะครับ ในหน้าล็อกอินเราก็เลือกแผนกนะครับในการล็อกอินซึ่ง default จะเป็นตัว Hemo นะครับ พอล็อกอินเสร็จครับมันจะเข้ามาสู่หน้านี้ก็คือเป็นหน้าปฏิทินนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตารางนัดต่างๆนะครับผม 1 วันก็จะแบ่งออกเป็น 4 รอบนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับสมมุติมีการเคลื่อนย้ายนะครับ ผู้ป่วยคนนี้เขามาไม่ตรงวันนะครับ ก็เราก็ใช้การเลื่อนได้เลย นะครับมิสเตอร์โรเบิร์ตนะครับ สมมุติเขาไปย้ายไป รอบ 4 นะครับ ก็ใช้การเลื่อนแบบนี้ ส่วนการทำ Booking นะครับ ก็double click ครับ ตรงนี้จะ search ได้นะครับ แล้วก็จะเลือกได้นะครับ สมมุติผม search คุณวันนะครับ อันนี้ครับ เราก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ ทีนี้คุณหมอประจำตัวก็จะขึ้นมาด้วยนะครับ หลังจากที่เรา search นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อพยาบาลประจำรอบนะครับ แล้วก็จะมีตัวของผู้ช่วยพยาบาลด้วยนะครับ ตรงนี้ถ้าเราระบุไว้ในรอบนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการตั้งค่าระบุไว้ในรอบ ตรงนี้ค่าตรงนี้ก็จะดึงมาให้แบบอัตโนมัตินะครับ ทีนี้ตรงนี้จะเป็นลักษณะของการทำการนัดซ้ำนะครับ เช่น อันเนี้ยเราจะทำซ้ำ คนไข้คนนี้ไปกี่อาทิตย์นะครับ สมมุติผมทำไป 12 อาทิตย์นะครับ ผมก็กดสร้างนะครับ ก็กดสร้างตอนนี้ก็กำลังที่จะทำ Booking นะครับผม เราก็จะ refresh นะครับ ก็จะเห็นว่าคุณวันวินนะครับ ตรงนี้นะครับ 1 รายการ ถ้าผมเลื่อนอันนี้อาจจะมองไม่เห็นแล้ว เดี๋ยวผมก็ต้องเลื่อนไป จะมีคุณวันวินครับ อันนี้ครับ ที่เขาจะมี Booking มาอีกนะครับ ในวันพุธหน้านะครับ แล้วก็คือมันจะซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ ในมุมมองตรงนี้ครับ มันจะมีมุมมองที่เป็นลักษณะรายอาทิตย์นะครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นลักษณะรายวันครับ ช่วยในเรื่องของการ operation นะครับ วันนี้ก็มี 3 รายการนะครับ ทีนี้ตรงนี้ครับ ถ้าผมกลับมาในรูปแบบของ ตัวที่เป็น รายอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวข้างบนตรงแถบตรงนี้เดี๋ยวจะใส่สีไว้ให้นะครับ ตรงวันต่างๆ เพื่อให้ดูได้ง่ายขึ้น แล้วก็ตรงนี้ครับ เวลาลูกค้า ผู้ป่วยนะครับมานะครับ ตรงนี้ก็คือที่เรา plan ไว้ก็คือผมจะใช้การกดนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ มีการกดว่าเข้ารับ hemo แล้วอะไรอย่างนี้ครับ เพื่อให้เข้าสู่กระบวนการในการฟอกไตนะครับ แล้วก็เสร็จสิ้นแค่นั้นเอง จะทำปุ่มไว้ง่าย ๆนะครับ ส่วนข้อมูลพวกนี้ครับก็จะเป็นข้อมูลของ ผู้ป่วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประวัติต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับ สิทธิการรักษาครับ แล้วแต่ละครั้งนะครับ ก็จะตีเป็น invoice การตั้งเบิกนะครับตัวไหนตัวยาที่เบิกได้เบิกไม่ได้อะไรที่คุยกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเข้าสู่กระบวนการการทำ hemo ต่อนะครับ การลงทะเบียนผู้ป่วยนะครับ เวชระเบียนก็คือลงตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับ หญิงชายนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำตัวฟิลเตอร์เพิ่มให้นะครับ ในลักษณะของเคสต่างๆ เช่นแพทย์ประจำนะครับ หรือว่า ช่วงอายุอะไรพวกนี้ครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะทำให้มันดูง่ายขึ้นนะครับ ก็จะแบ่งกลุ่มออกมาตรงนี้ครับ เราจะมาดูตารางสรุปนะครับ ที่เป็น list view ก็จะดูจากตรงนี้ครับ พอดีอันนี้คุณวินเขาจองล่วงหน้ามานะครับ วันที่ต่างๆนะครับ แต่จริงๆมันจะกลับด้านกันอยู่นะครับ ก็คือวันนี้นะครับผม อันนี้เดี๋ยวเราจะทำให้มันกรุ๊ปง่ายขึ้นนะครับ เช่นต้องการดูเฉพาะของวันนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับสถานะนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ทำให้มันดูง่ายขึ้นโดยใช้เป็นรูปแบบของตัว Booking นะครับและ View นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการจัดการตารางนัดนะครับ และสู่กระบวนการในการ ทำ hemodialysis กันต่อนะครับผม ตรงนี้อย่างที่ผมแจ้งครับ สมมุติผู้ป่วยมีการเลื่อนนะครับ ก็เลื่อนแบบนี้ได้เลยนะครับ ในระหว่างช่วงนี้นะครับ รอบ 1 รอบ 2 แต่เดี๋ยวจะใส่สีตรงนี้เพิ่มให้นะครับ เพื่อให้มันดูได้ง่ายขึ้น กระบวนการถัดไปมันก็จะเป็นเรื่องของข้อมูลผู้ป่วยนะครับ ในเรื่องของข้อมูลใบ hemo sheet นะครับ ข้อมูลทางแลบข้อมูลทาง ประวัติการรักษาอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ตรงนั้นเราก็จะไประบุในตัวของผู้ป่วยนะครับ เพื่อเก็บเป็น record ต่างๆ ไว้นะครับผม อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับ เพื่อให้เราเข้าใจในส่วนของการทำงานเบื้องต้นหลังจากที่เข้ามาหน้านี้แล้วนะครับผม ก็คืออันดับแรกก็คือสำคัญก็คือตัวตารางนัดนี่แหละครับ ที่เป็น week view นะครับกับ day view นะครับที่ทำไว้ตรงนี้นะครับผม โอเคก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ